ใช่นะ
อ้าวแม่เดือนเจออะไรเนี่ย
เนี่ย
โอ้นี่นี่นี่เขาเขาเอาขึ้นมาให้เราดูใช่ไหมเขาไม่ได้ให้เราลงไปข้างล่างนะแต่ให้เราดูด้านบนได้
เป็นไม้นะ อืม นี่เป็นไม้เลยนั่นน้องเบสก็เจอหึ
อุ้ยเบสก็เจอเหรอ
นี่
อุ้ย
โอ้เป็นหินเป็นหินจริงด้วย
ใช่ไหมเนี่ยเหมือนใช่เลยนะ
เป็นหินเลย
ต้นใหญ่มากเลยครับ นี่เขาขุดเป็นร่องเลยเห็นไหม ขุดเป็นร่องเหมือนเหมือนขุดฟอสซิลไดโนเสาร์เลยอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเบสมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนะครับเรามาดูไม้กลายเป็นหินกันครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อ่าเดี๋ยวเราไปดูไม้กลายเป็นหินต้นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ที่นี่เท่าที่อ่านประวัติจะมีทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับ อ่าถึงแล้วครับต้นที่หนึ่ง ไม้กลายเป็นหินยาวที่สุดในโลกเลยนะครับ โหทำหลังคาอย่างดีเลย โอ้โห โอ้โห มาดูความยิ่งใหญ่ มาดูความใหญ่ของต้นไม้ เป็นไงใหญ่ไหม โอ้ย Oh no! ต้นใหญ่มากเลยครับ นี่เขาขุดเป็นร่องเลยเห็นไหม ขุดเป็นร่องเหมือนเหมือนขุดฟอสซิลไดโนเสาร์เลยอ่ะ อ่านี่ประวัติครับตรงนี้ประวัติ ไม้กลายเป็นหินต้นที่หนึ่งความยาวทั้งหมด เจ็ดสิบสองจุดสอง เมตร ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก
เป็นแบบทรงต้นอยู่เลยอ่ะ
โอ้โหเป็นเหมือนต้นไม้เลยอ่ะเป็นไงเพชรใหญ่ไหม ต้นใหญ่มากเลยครับนี่นี่นี่เขามีตัวอย่างให้เราดูเห็นไหมนี่ตรงนี้ นี่ไม้กลายเป็นหินขุดพบเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก โอ้เนี่ยนี่ฮะนี่นี่หินนะตรงนี้หินตรงนี้ไม้ โอ้ยต้นใหญ่มากเลยนี่เราเดินรอบๆนี้ได้ปะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน โห ดูดิ ลงไปใต้ดินอย่างนั้นเนี่ยเขาขุดดินออกนะเนี่ยเขาขุดดินออกเห็นไหม นี่ครับเขาขุดดินออกมานะครับเนี่ยเราเป็นร่องเป็นต้นไม้เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหมอยู่ตรง
ใช่ โหต้นใหญ่มากเลยอ่ะ อ่าอันนี้ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ โหสภาพสมบูรณ์แบบมาก
ต้นลำต้น สมบูรณ์แบบมาก
ใช่ อ่าอันนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึง อือหือ ให้เห็นถึง ความชัดของหินนะครับ โอ้โห ต้นใหญ่ด้วยอ่ะใหญ่มากเลย ต้นอะไรเนี่ย ฮะอยากจะรู้อะว่าเป็นต้นไม้ชนิดไหน เดี๋ยวต้องกลับไปอ่านประวัติอีกทีหนึ่ง นี่ไงอ๋อนี่เป็นอุปกรณ์ป้องกันมูลนกที่เขาครอบไว้อ่ามีบอกมีบอก นี่ตรงนี้เป็นรากนะครับ อือหือ อ่าอันนี้เป็น ประวัติ อันนี้เป็นประวัตินะครับประวัติของต้นไม้กลายเป็นหินยาว เจ็ดสิบสองจุดสอง เมตร แต่ไม่บอกว่าเป็นไม้ชนิดไหน กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรอะเส้นผ่าศูนย์กลางต้นนี้นะครับโหกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรเลยนะต้นนี้อ่านี่เป็นทางขึ้นนะครับ อ๋อนี่เขาไม่ได้ให้เราลงไปข้างล่างนะ เขาให้เราดูแค่ตรงนี้ อ่านี่นี่ไม้กลายเป็นหินต้นที่สอง นี่ต้นที่สองครับ ยาวสามสิบเอ็ดเมตร เป็นไปได้ไงเนี่ยไม้กลายเป็นหินครับ
ไม่เคยเห็นป้าไม่เคยเห็น
โอ้โหแปลกจังเลยอ่ะ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยอยู่ที่จังหวัดตากนะครับตอนนี้น้องเบสอยู่ที่จังหวัดตากครับ เหมือนเหมือนเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์เลยอ่ะ
ตกตะกอนนะตกตะกอนเพียบเลย
โอ้โหนี่ต้นที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูต้นต่อไปครับ ข้อมูลบอกว่าอุทยาน ดอยสอยมาลัยที่เป็น ไม้กลายเป็นหินมีทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นต้นต่อไปครับ ทางชันมากเลย
ชันชันชัน
<laughs> ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น อ่าตรงนี้จะเป็น ไม้กลายเป็นหินต้นที่สามนะครับ นี่เขาทำหลังคาไว้อย่างดีเลยเห็นไหม เป็นร่มเลยครับ แต่ก็อาจจะอาจจะนานแล้ว โอ้โห ดูดิต้นใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยต้นนี้ยาวกี่เมตรเนี่ยเดี๋ยวอ่านอ่านก่อน ยาวสามสิบสองเมตร โอ้จากนู่นเลย อันนี้ต้นที่สี่เขามีป้ายบอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ เมื่อกี้เราผ่านต้นที่สองมาแล้วนี่มีป้ายบอกทางด้วยป้าเดี๋ยวเราเดินไปดูต้นที่สี่กันโอ้โห ทางเข้าก็จะลื่นๆหน่อย <laughs> ลื่นหน่อยลื่นหน่อย
ป้ายบอกทางป้ายบอกว่าระวังลื่น
อ้าวเจอแล้วครับต้นที่สี่ครับ กำลังจะถึงแล้ว อ่านี่ ป้ายบอกต้นที่สี่ครับอ่านี่เราเจอแล้วครับต้นที่สี่ เขาให้เราดูแค่ด้านบนนี้นะครับทางอุทยานให้ดูด้านบนเท่านั้น นี่ตรงนี้จะเป็นประวัติ ใช่นี่ประวัติบอกว่าสี่สิบสี่เมตรครับ
อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย
โหนู่นครับ ยาวถึงนู่นเลย อ่านี่นี่
ก็เหมือนจะใช่นะ
อ้าวไม่เดินเจออะไรเนี่ย
เนี่ย
โอ้นี่นี่นี่เขาเขาเอาขึ้นมาให้เราดูใช่ไหมเขาไม่ได้ให้เราลงไปข้างล่างนะแต่ให้เราดูด้านบนได้
เป็นไม้นะ นี่เป็นไม้เลยเนี่ยน้องเบสก็เจอ
อุ้ยเบสก็เจอเหรอ
นี่
อุ้ย
โอ้เป็นหินเป็นหินจริงด้วย
ใช่ไหมเนี่ยเหมือนใช่เลยนะ
เป็นหินเลย เป็นไม้แหละ
โอ้ต้นนี้ดูดิต้นนี้ต้นนี้โค้งด้วยนะ ยาวแล้วก็โค้งด้วยอ่ะ นี่เราเดินมาดูด้านข้างนี้ได้ครับ โอ้โหดูดิต้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย โหเป็นหินหมดเลยอ่ะ เป็นหินหมดเลยครับ อือหือ ถึงนู่นเลยอ่ะอันนี้ขากลับนะครับ <laughs> น้องเบสขี่หลังแม่เดือนแล้ว
ทางชัน ลื่นด้วยนะ
<laughs>
พื้นลื่น หินลื่น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้องเบสก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องเบสด้วยนะครับ สวัสดีครับ